จบเหรอ จบไหม ยังไม่จบ เข้าไปในยอดเขาแล้ว แต่เหมือนว่ายังมีอีกนิดนึงนะครับ
He had reached the end that Tuva had pointed him towards.
เขาถึง แล้ว ในจุดที่โทว่าได้บอกเขา
Now, entering the halls of the mountain,
ตอนนี้เข้าไปในห้องโถงแห่งยอดเขาซะ
Uriel was ready to find his sister.
โอเรนพร้อมที่จะตามหาพี่สาวแล้ว นี่คือพระราชานะครับ โอเค พระราชาถือดาบกับ คาถาเหรอ คืออะไร ที่ไหนวะเนี่ย กลับมาจุด อ๋อ ห้อง ห้องนี่หรอ กลับมาที่เดิมหรอ ผมต้อง ผมต้องอ่านหนังสือก่อน
Exhausted,
ความเหนื่อยล้า
bloody, and at his wits' end,
เลือด และการหมดสติ
King Nils came to a witch's house on the outskirts of his kingdom.
ของราชานิวส์ เขาเดินทางมาถึงบ้านของแม่มดในชานเมืองของอาณาจักรของเขาเอง
He fell to his knees,
เขาคุกเข่าลง
begging the witch to help cure his son,
มาอ้อนวอนแม่มดให้ช่วยรักษาลูกชายของ เขา
and she agreed.
และเธอตกลง
The witch explained that the flower held tremendous power
แม่มด ได้อธิบาย ว่าดอกไม้ที่มีพลังมหาศาล นั้น
that could only very carefully
มันจะต้องใช้อย่างระมัดระวัง
be used for good.
สำหรับสิ่งที่ดีเท่านั้น
The witch instructed he only use a single petal,
แม่มดบอกว่าให้ใช้คาถานี้ในการทำครั้งเดียว
and no bloom only invite death.
และมันจะผลิบานออกมา
Ulrich began to recover.
ออริกหาย ดีแต่ความไม่
Discontent at the royal line had grown in the kingdom,
พอใจของราชวงศ์ได้เติบโตไปทั่วอาณาจักร
following King Niels' bloody campaign.
หลังจากที่ได้มีการนองเลือดของราชาคิงนิว
The next day,
ในวันต่อมา
King Niels found his son dead,
กษัตริย์ของ คิงนิวก็ได้
and the last light holding his darkness at bay
รู้ความจริงว่าลูกชายของเขานั้นได้ถูกฆ่าตาย
was snuffed out.
และแสง สว่างของเขาก็ได้จบลง
Heartbroken, King Nils turned to the bloom which had promised life,
คิงนิ วใจสลาย และก็ได้ใช้ดอกไม้
and instead
ที่เป็นคำมั่นสัญญาใน การมีชีวิต
saw it as an escape from his suffering.
และก็สังหารทุกคนที่ทำให้เขานั้นเป็นทุกข์
The witch, having come to visit the king and the prince,
แม่มดก็มาเยี่ยมกษัตริย์และก็เจ้าชาย
looked at the nightmarish scene in despair.
แต่ ดูถึงความสิ้นหวังของเมืองนั้นสิ
She raised a mountain on top of King Nils
เขาก็เลยยกภูเขาขึ้นมาอยู่เหนือ
and shackled him using the same breath
อาณาจักรของ คิงนิว และ มัดพวกเขาเอาไว้
that he let loose upon the kingdom.
และปล่อยให้อาณาจักรนี้เป็นอิสระ อ๋อ โอเค ก็คือไอไอยอด เขา
She raised a mountain.
ไอยอดเขาที่อยู่ที่เราอยู่นี่แหละฮะ
To this day, the trolls still feed him as punishment for his evil deed.
จนถึงตอนนี้ พวกโทนั้นก็ยังกินพวกเขาอย่าง เอ่อ ยังลงโทษพวกเขาอยู่นะครับ จนกระทั่งถึงตอนนี้ โอเค เรามาต่ออีกทีนึงนะครับ ก็คือ King New นี่แบบ เป็นพระราชาที่ไม่ดีมากนะ แบบหน้ามืดตามัวมาก ถึงยัง ถึงไหม ยอดเขามันทะลุขึ้นมาตรงนี้นะครับ ก็มีข้อความจดหมาย ถ้วยเนี่ย ถ้วยนี้คืออะไร มีสมุดครับ ม้า พระราชาครับ King New Figure โอเค ในนางสักแป๊บหนึ่งก็ยังดีครับ หลังจากเหนื่อยมานาน ตูปิดนะ แต่ประเด็นคือพระเอก โอลี่นี่หน้าตาเหมือนพระลูกลูกพระราชาอยู่นะ อ้าว นั่นไง นี่ไงฮะ สรุปแล้วเราคือ เป็นพระราชาเลย เป็นลูกพระราชาเลย โอ๊ะ นี่คือเข็มทิศเหรอ นาฬิกา เข็มนาฬิกาครับ Wait what มันใช่เลยฮะ อ๋อ นี่ไง ไอ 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 ไอถ้วยที่ยืน ที่ ที่ตั้งอยู่ก็คือยืนยันได้เลยว่าคือพระราชาแล้ว แล้วเราก็ใช้ดาบด้วยนะ ใช้ดาบเหมือนกันนะครับ แล้วก็คิงเขาก็ถือแก้วน้ำนะ นี่ก็น่าจะเป็นห้องของพระราชานี่แหละครับ ที่อาจจะป่วยตายนะ เอ่อ แก้วน้ำก่อนเลขหกครับ แล้วก็มีลูกเป็นเลขสอง ดาบเป็นเลขสิบ หก สอง สิบ หก สอง แล้วก็ สิบครับ แจ๋ว กุญแจเปิดครับ อ๋อ แล้วมีดก็อยู่ในห้องนี้นะฮะ มีดก็อยู่ในห้องนี้ครับ อันนี้ก็คือเป็น ไม้ ดาบ โอเค อ๋อ โอ้ โอ้โห ข้างในมันลึกกว่าที่คิดนะเนี่ย ผมนึกว่าจะจบแล้วนะครับ แต่ยังไม่จบนะ เฮ้ย มันลึกไปไหนไหนเนี่ย เฮ้ย เอา ไปตัวนี้นั่นครับ โอ้ อันนี้คือพวกโทรนะ พวกโทรที่มันหลับอยู่นะครับ โอ้โห กระเด็นเลย โอ้โห อือหือ ไปได้ไหม โอเค เฮ้ย โชะเขาให้ เอ้า เออ เยี่ยม โอเค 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 ฟึบ อ่ะ จอดก่อน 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 โอเค เสร็จแล้วอ้อมมานี่ ไม่ได้เหรอ อือหือ แล้วไปไงต่อ ต้องปีน ต้องปีนขึ้น เอ้า ตายได้ไงอ่ะ อ๋อ โอ้โห เรียบร้อย ยากมากเลยนะเนี่ย <laughs> ยังไม่ได้ทำอะไรเลย มันตายเฉยเลย โอเค เฮ้ย โดด โอ้โห โอ้โห รอดได้ไงวะเนี่ย โอ้นี่ไงพวกโทรครับ พวกโทรมันก็ยังแบบนี่อยู่ เฮ้ย โดยฟัง ไม่คำว่าไม่ก่ออะไม่ก่ออะทำไมไม่ก่อ โอ้ พระเจ้า ไม่เกาะวะ งงกับมัน รอ โอเค ไป โอเค รอ สวย ไป วู้ฮู้โอ้ย ประตูใหญ่ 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 ประตูพระราชาครับ เปิดประตูเดี๋ยวนี้
The gate that was meant to be closed forever
ประตูที่ควรที่จะปิดตลอดกาล
now open.
ตอนนี้ไม่ได้เปิดอีกครั้ง
The Mountain King who was meant to be hidden forever
ราชาแห่ง ภูเขานั้นควรที่จะถูกซ่อนไว้ตลอดกาล
is now revealed.
แต่ตอนนี้มันได้ถูก ปรากฏตัวมาแล้ว
He just had to reach the sack before Lillemor ended up as the giant's dinner.
เขา แค่ ต้องการ ที่จะพบกับลิลิมัว และก็จะจบด้วยการกินมื้อค่ำกับยักษ์แค่นั้น อืม โอเค นี่คือพระราชาที่ถูกจับตัวไว้อยู่นะครับ ก็คือตอนนี้เรากำลังจะไปช่วยเขาใช่ไหมในการปลดปล่อยออกจากเถาวัลย์นะครับ ออกจากหนามนี่นะ เฮ้ย โอ้โอ ไม่ใช่การดีเท่าไหร่ โอ้ไม่ อ้าว โทรมันจับตัวไปแล้วครับ เป็นอาหารอันให้กับใคร ให้กับพระราชาเขาเหรอเนี่ย โอ้ไม่ เข้ามาในปากของพระราชา โอ้ โอ้ไม่ โอ้ โอ้ พระราชา กินหมด โอ้โอเจอแล้วฮะ โอ้ โอ้โห พระราชาใจเย็น โอ้โหมีแทงมีด โอเค อืม โอเค เออเออใจเย็นใจเย็น อืม อีกแค่นิดเดียว อืมมีสไลด์มีสไลด์ เออ โอ้โหพระราชา โอ้โห โอ้ เออโอ้โอ้ โอ้ยโหโอ้ย เออ โอ้โห ยังไม่มาใช้ตะบองนะตะบอง โอเค โอ้โห เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหินโอ้โห อือหือ ตะบองโอ้โหเกือบ ฟุบ โอเคเฮ้ย เราต้องรอจังหวะดีๆครับ โอเค เอาทีละข้างก่อนครับ เอาข้างนี้ก่อน เฮ้ย โอ้โห หลบ โอเค โอเค ไฟแล้วเหรอ โอเค โอเค อือหือ โอเค มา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 โอ้โห ผมว่าเสียงเพลง เออ อือหือ โอเค ดาบ เวียง เวียง โอเค โอ้อีกแล้ว โอเค ทีเดียว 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 โอเค
But the bramble weakened.
อ๋อ
The Mountain King saw clearly for the first time in centuries.
น้ำออก มาทั้งหมด ตอนนี้เป็นครั้งแรกในตลอดหลายทศวรรษ
And what he saw
สิ่งที่เขาเห็น คือ
reminded him of his beloved son.
เขาได้นึกถึงลูกชายของตัวเองอันที่รักของเขา
He would not lose him again.
มันไม่ทำให้เขาสูญเสียตัวตนอีกแล้ว
This time,
ครั้งนี้
King Nils would overcome the darkness.
ราชา นิวจะต้องเอาชนะความมืดให้ได้ นี่ไงดอกไม้ โอเค ดอกไม้นี่จะชำระล้างพระราชานะ
The source of the curse blossomed.
ครับ ในที่สุดแหล่งที่มาของคำต้องสาปก็ปรากฏตัว
King Nils tore the bramble rooted in his back
คิงนิว ที่ถูกรากด้วย หนาม
and brought it all to an end.
ด้าน หลังของเขา จะทำให้มันถึงจุดจบสักที
The only way to get to Lillemor
นี่เป็นทางเดียวที่จะไปหาลิ ลิมอร์ได้
was up
คือขึ้นไปตรงนั้น
and in.
และเข้าไปในปากของเขา เข้าไปในป่าครับ อ้าวพระราชา ก็ตายด้วยครับ โอเค ปาไป ปาแสงแห่งความหวังไหมครับ โอ้ย อ้าว ลิลิโมพาใช้ใช้เป็นดาบแสงนะครับ โอ้ไม่
Tuva had one last gift
ทูว่ามี
to give to Ole.
พรสุดท้ายที่จะมอบให้กับโอเล่ โอ้ โอ้ รอดครับ โอเค
With the Mountain King dead,
และหลังจากที่ราชาแห่งเขาตายลง
his prison started to crumble.
ซากปรักหักพังของเขาก็เริ่มที่จะตกลงมา อ้าว เพื่อนมาช่วย
Lemus would always look after his friend.
และเล มัส ก็มาตามหาเพื่อนของเธอเขาเสมอ โอเค รอดใช่ไหม
A nightmare woke her up,
ฝันร้ายปลุกเธอตื่นขึ้น
frightened by her memories.
มันเต็มไปด้วยความทรงจำอันหวาดกลัวของ
She searched for her brother's comfort,
เธอ เธอตามหาน้องชายของเธอ
but he was nowhere to be found.
แต่ว่าไม่ไม่เจอไม่เจอแล้ว ฮะ ทั้งหมดเป็นความฝันเหรอ เฮ้ย อันนี้ก็ของที่เราเก็บมาได้นะครับ รีโมก็ยังอยู่นะครับ เหมือนเดิมเลยนี่ เตียงน้องชายหายไป What?
However,
ยังไงก็ตาม
the darkness outside did not scare her.
ความมืดข้างนอกนั้น ไม่ทำให้เธอกลัวอีกต่อไป
Because she knew she had her brother.
เพราะ เธอรู้อยู่แล้วว่า เธอมีน้องชายที่ดี รอเธออยู่ อ๋อ โอเคครับ ก็ถือว่าเนื้อเรื่องก็ค่อนข้างเคลียร์ไม่ได้แบบมีเอ่ออะไรโยงใยมากมาย แต่ผมสนใจตรงที่มันมีเรื่องของตัวเอ่อเรื่องราวที่มีทั้งแม่มดมีความมืดที่อยู่ในป่าอะไรเงี้ย ซึ่งแบบมันเป็นสิ่งที่เราอาจจะเคยกลัวในตอนเด็กนะครับ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเกมที่โอเคเลยทีเดียวนะครับยังไงขอบคุณทุกคนมากครับ ฝากเพื่อนกดไลค์ฝากกดติดตามด้วยแล้วกันนะฮะ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ